ค่ะสำหรับการใช้ Software Patch ปิดช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการนะคะ Patch หรือ Software Patch คือซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกเขียนออกมา เพื่อซ่อมแซมหรือแก้ไขจุดบกพร่องของซอฟต์แวร์เวอร์ชันเดิมนั่นเองค่ะ วิธีการอัปเดต Patch นะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเว็บไซต์ Magento ของเรา ก่อนอื่นต้องตรวจสอบเวอร์ชัน Magento ของเราก่อนว่าใช้เวอร์ชันอะไร จึงจะไปดาวน์โหลด Patch ให้ตรงกับเวอร์ชัน Magento ของเรานั่นเองค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ เข้าไปที่ www.mageprod.com เพื่อทำการตรวจสอบความบกพร่องของเว็บไซต์เรา และจะได้ตรวจสอบได้ว่าเว็บไซต์ยังขาด patch อะไรบ้าง โดยการกรอก URL เว็บไซต์ของเราลงไปนั่นเองค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว กดปุ่ม Go ระบบจะทำการตรวจสอบเว็บไซต์ของเรา และจะแสดงผลออกมาตามภาพ สิ่งที่เราต้องสังเกตอันดับแรกคือ ถ้าเป็นสีแดงจำเป็นต้องรีบอัปเดตอย่างเร่งด่วน สีเขียวถือว่าปลอดภัยดีอยู่แล้ว สีส้มควรอัปเดต และสีเทาไม่จำเป็นต้องอัปเดตก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เมื่อเราเจอสีแดงนั่นหมายความว่าต้องอัปเดต patch นั้นโดยด่วน การจะอัปเดตได้ให้เราสังเกตหมายเลข Security Patch ว่าเป็นหมายเลขอะไร หลังจากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ด้านล่างได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญคือเลือกหมายเลข patch ให้ตรงกับเวอร์ชัน Magento ของเรา อย่างในภาพตัวอย่างนี้เว็บไซต์ Magento ของเราต้องการอัปเดต patch หมายเลข Security Patch 9767 และเราใช้ Magento เวอร์ชัน 1.9.2.4 เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก patch 9767 สำหรับ Magento 1.9.2.4 ค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการดาวน์โหลด patch ดังกล่าวมาไว้ที่เครื่อง แล้วทำการแตกไฟล์ อัปโหลดไปยัง FTP ตาม patch ต่างๆในโฟลเดอร์ และสามารถลง patch ให้ครบตามที่ระบบฟ้องให้เราอัปเดต เท่านี้เว็บไซต์ของเราก็ปลอดภัยแล้วค่ะ